You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation.
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับ วันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นของจิ้งจอกสีน้ำเงินเลสเตอร์ซิตี้นะครับ มีประเด็นสำคัญนะครับ นั่นคือเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยมีการ confirm แล้วนะครับว่ากุนซือคนใหม่ของพวกเขาจะเป็นสตีฟคูเปอร์อดีตกุนซือของ Nottingham Forest นะครับ ไม่ใช่แกรมพอตเตอร์กุนซือที่แฟนเลสเตอร์หลายๆคนอยากจะได้มาทำงานที่ King Power Stadium นะครับ Leicester City Steve Cooper น่าสนใจมากในเคสนี้ เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าเหตุผลนั้นคืออะไร แล้วทำไมเลสเตอร์ถึงไม่เลือกแกรมพอตเตอร์มาเป็นนายใหญ่คนใหม่ที่ King Power Stadium นะครับ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางนี้ แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel นะครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูกันที่ประเด็นแรกกันก่อน ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้กับแกรมพอตเตอร์อดีตกุนซือคนดังของไบรตันและก็เชลซีทำไมถึงไม่ได้จูบปากกัน และนี่คือเหตุผลครับ อย่างที่ทุกคนทราบดีครับว่าเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยมองแกรมพอตเตอร์เป็นกุนซือในอุดมคติเลสเตอร์ซิตี้ชอบแกรมพอตเตอร์มานานเหมือนกันนะครับมาหลายปีแล้ว เพราะว่าเลสเตอร์เนี่ยเขามองแกรมพอตเตอร์เอาไว้แบบนี้ นี่คือโค้ชที่แบบไม่ได้สนใจแต่เรื่องของฟอร์มการเล่น ไม่ได้ไปโฟกัสแต่เรื่องของผลงานในสนามอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นกุนซือที่มีความแข็งแกร่งในเชิงโครงสร้าง ในเชิงการวางรากฐานที่สำคัญภายในทีม เขาคิดมาโดยตลอดว่าทีมฟุตบอลทีมทีมหนึ่งเนี่ยถ้าจะต้องเป็นทีมที่ดี ต้องมีเชิงโครงสร้างที่แน่นมากๆ ในทุกๆระดับของสโมสรแห่งนี้ และเขาเองก็จะเป็นคนที่เข้าไปอยู่เป็นส่วนหนึ่งในทีมทีมนั้น ไม่ว่าจะเป็นการวางรากฐาน การบริหาร การกำหนดแนวทาง การวางกลยุทธ์ การซ้อมในแง่ของแท็กติก การเข้าหาเจ้าของสโมสร ในวันที่เขามีการตั้งคำถาม ถ้าเขาสงสัยอะไร เขาอยากจะรู้อะไร เขาเข้าหาประธานสโมสรเจ้าของสโมสรโดยทันทีแบบไม่ต้องรอ รวมถึงการสร้าง connection กับ ทุกภาคส่วนขององค์กร เจ้าหน้าที่ทีมสตาฟ พนักงานรวมถึงแฟนบอลเรียกว่ามีการเข้าถึง ให้มันกลายเป็นครอบครัวเดียวกัน และเลสเตอร์เองก็เป็นสโมสรในเชิงแบบนั้น เช่นกันในเรื่องของระบบแนวคิด ทั้งในและนอกสนามมันต้องสอดคล้องกัน คือถ้าแกรมพอตเตอร์เนี่ยวางทิศทางของทีมเอาไว้แบบนี้ นักเตะก็ต้องเป็นแบบนั้น มันต้องสอดคล้องและเดินหน้าไปด้วยกันครับไอ้อย่างเช่นไอ้ตอนที่เขาคุมไบรตันเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการจากนักเตะไบรตันก็คือต้องเป็นพวกนักเตะที่มีพละกำลังเยอะ วิ่งได้ทั้งเกม วิ่งแบบไม่มีหมด ต่อบอลกันตลอดเวลา เคลื่อนที่กันตลอดเวลา แล้วต้องมีความเข้าใจในระบบการเล่นที่เขาวางเอาไว้ ใครไม่ใช่ก็ต้องเดินออกจากทีม ใครใช่ก็ welcome to team Brighton และค่อยๆใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆจนกระทั่งเติมเต็ม ให้ไบรตันในยุคของเขากลายเป็นทีมฟุตบอลที่ดี นี่คือสิ่งที่เลสเตอร์ก็มองเหมือนกันว่า เฮ้ย แกรมพอตเตอร์นี่แบบเป็นกุนซือในอุดมคติ เป็นกุนซือที่เลสเตอร์ต้องการจะได้ แล้วชื่อของแกรมพอตเตอร์ที่เลสเตอร์สนใจเนี่ยมีมาตั้งแต่ตอนที่เลสเตอร์ซิตี้ แยกทางกับทางด้านของเบรนดอนโรเจอร์นะครับ ตอนนั้นเนี่ยเลสเตอร์มองแกรมพอตเตอร์เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งเลยนะครับ เป็นเบอร์หนึ่งมาโดยตลอด ตอนปลดโรเจอร์ออกจากทีม แต่แกรมพอตเตอร์ยังไม่ได้สนใจเลสเตอร์ในนาทีนั้น เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ย ถ้าอยากจะขยับไปนั่งเก้าอี้กุนซือทีมอื่นๆเนี่ยต้องเป็นสโมสรที่ไม่ใช่ทีมที่แบบต้องมาดิ้นรนหนีตาย พอช่วงณเวลานั้นเนี่ยเลสเตอร์ซิตี้มีการแยกทางกับโรเจอร์ถูกต้องไหมครับ ถ้าเข้ามาสวมตำแหน่งแทนโรเจอร์แล้ว แล้วทำให้ทีมเลสเตอร์ซิตี้รอดจากการตกชั้นไม่ได้ โปรไฟล์เขาเสียทันที โปรไฟล์เขาจะไม่สวยเลย แล้วพอตเตอร์เองก็มองว่ามันไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดี เลสเตอร์ก็ไม่รู้ว่าจะออกหัวหรือว่าก้อย จะตกชั้นไหมหรือว่าจะรอดตกชั้น รวมถึงในมุมของพอตเตอร์ว่า เฮ้ย ตอนนี้เขาพร้อมที่จะคุมทีมใหญ่ และรวมไปถึงการเป็นแคนดิเดตสำคัญสำหรับการเป็นกุนซือทีมชาติอังกฤษในอนาคต นั่นคือสิ่งที่เขามอง และครั้งนั้นเลสเตอร์กับพอตเตอร์ก็ไม่ได้จูบปากกัน เลสเตอร์ก็ต้องไปดึงตัวดีนสมิธเข้ามาช่วยประคับประคองสุดท้ายแน่นอนครับ ดีนสมิธไม่สามารถทำให้เลสเตอร์ซิตี้รอดจากการตกชั้นได้ ตกชั้นไปอยู่เดอะแชมเปี้ยนชิพ แล้วชื่อของพอตเตอร์ก็หายไปนะครับ เพราะว่าพอตเตอร์เองก็ไม่อยากจะไป ลงไปคุมทีมในเดอะแชมเปี้ยนชิพหรอกครับ ถูกต้องไหมครับเลสเตอร์เองก็มองเป้าหมายใหม่ สุดท้ายก็ไปได้ตัวเอนโซมาเรสกา ศิษย์คนเก่งของเป๊ปกวาร์ดิโอลา แล้วเอนโซมาเรสกาเองก็ถือว่าเป็นกุนซือที่สามารถวางแผนในระยะยาวได้ เป็นกุนซือหนุ่มไฟแรงที่สามารถเข้ามาวางโครงสร้าง ในทีมของเลสเตอร์ซิตี้ได้ และดูจากขุมกำลังที่มีอยู่ เอนโซมาเรสกาเองก็เหมาะสม สุดท้ายก็เหมาะสมจริง คู่ควรจริง แล้วก็พาทีมเลสเตอร์ซิตี้เลื่อนชั้นมาได้ภายในแค่ปีเดียว ด้วยสไตล์ที่สวยงาม สไตล์ที่น่าสนใจ แต่ เมื่อไหร่ที่คุณโชว์ฟอร์มทำผลงานได้ดี คุณจะต้องเตะตามบรรดาทีมใหญ่สุดท้ายเอนโซมาเรสกาก็ไปเสร็จ พลังอำนาจของเชลซี มาเรสกาเองก็ขยับขึ้นไป เป็นกุนซือเป็นเฮดโค้ชของทีมใหญ่อย่างเชลซีเลสเตอร์เคว้งคว้าง ต้องไล่ล่าหากุนซือคนใหม่ จนกระทั่งอยากจะไป จูบปากกับทางด้านของแกรมพอตเตอร์อีกรอบนึงครับเพราะเขามองว่าแกรมพอตเตอร์ที่ช่วงณเวลานั้นว่างงานอยู่ แล้วก็เป็นกุนซือในอุดมคติอย่างที่ผมบอกไปครับแต่ครั้งนี้ครับ ยิ่งห่างไกลกันไปอีกครับเพราะว่าพอตเตอร์เองไม่ได้มองเลสเตอร์ เป็นสโมสรที่เขาอยากไปอีกแล้วนะครับ พอตเตอร์มองภาพที่ใหญ่กว่านั้น พอตเตอร์มองว่าเดี๋ยวสักพักเนี่ยอีกสักระยะหนึ่งก็จะมีทีมใหญ่ๆกว่าเลสเตอร์ เข้ามาติดต่อเขา ประกอบกับเลสเตอร์เองในปีนี้นะครับเป็นปีที่มีข้อจำกัดเยอะแยะมากมาย ด้วยสถานะทางด้านการเงินไม่มั่นคงสุ่มเสี่ยงต่อการ โดนตัดแต้ม นะครับพอโดนตัดแต้มปุ๊บมันเป็นงานยากของโค้ชทันทีพอตเตอร์รู้ครับรู้ว่าเลสเตอร์กำลังพุ่งชนกับปัญหารวมถึงการไม่สามารถใช้เงินในการเสริมทัพได้แบบ มือเติบอ่ะมันต้อง ค่อยๆคิดวางแผนต้องมีการขายก่อนนู่นนี่นั่นก็เลยทำให้ ข้อจำกัดเหล่านั้นการจะโดนตัดแต้มแบบนั้น ทำให้พอตเตอร์ไม่อยากจะรับงานจนกระทั่งเลสเตอร์เองก็รู้แล้ว ว่าพอตเตอร์ปฏิเสธพวกเขาสองครั้งสองคราก็คงจะทำงานร่วมกันไม่ได้ก็นำมาซึ่ง การมาจูบปากกับ สตีฟคูเปอร์ แน่นอนครับพอจากชื่อแกรมพอตเตอร์ที่แฟนบอลเลสเตอร์ค่อนข้างที่จะแบบ หูตาลุกวาวเฮ้ยพอตเตอร์เชียวนะเคยทำไบรตันได้ดีมากๆระบบการเล่นชัดเจนแต่พอมาเป็น ชื่อของสตีฟคูเปอร์เนี่ยโอ้โห บอกเลยว่าแฟนบอลเลสเตอร์ในโลกโซเชียล หัวร้อนกันเลยครับบอกว่าเฮ้ยเลสเตอร์คุณ คุณไปตั้งสตีฟคูเปอร์ได้อย่างไรคุณอยากจะตกชั้นหรือยังไงนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะฮะ สตีฟคูเปอร์ ชื่อนี้มีดีกว่าที่คุณคิด เลสเตอร์ซิตี้กับสตีฟคูเปอร์ ทำไมถึงมาจูบปากกัน และทำไมเลสเตอร์ซิตี้ถึง ต้องเลือกผู้ชายคนนี้เข้ามาเป็นแม่ทัพคนใหม่ของจิ้งจอกสีน้ำเงิน ชื่อชั้นของสตีฟ คูเปอร์ no name ครับ อันนี้เรื่องจริงไม่ต้องเถียงเลย no name มากนะครับ ถ้ามองถึงวงการฟุตบอลในฐานะกุนซืออาชีพเนี่ยสตีฟ คูเปอร์นี่แบบอยู่รั้งท้ายเลย แต่เรื่องของฝีไม้ลายมือความสามารถเขาอยู่ติดระดับท็อปเหมือนกัน ผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาครับสตีฟ คูเปอร์เรียนจบหลักสูตร Pro License ที่รับรองโดยยูฟ่าตั้งแต่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ ถือว่าคนหนุ่มแต่มีความฉลาด มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ จบได้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนั้นไม่ธรรมดาครับ จากนั้นก็ถูกคัดเลือกเข้าสู่การมีส่วนร่วมกับทีมดังทีมใหญ่อย่างลิเวอร์พูลนะครับ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในทีมชุดเยาวชนเลย รู้สึกว่าในช่วงประมาณปี สองพันแปด เนี่ยครับ สองพันแปด เข้ามาร่วมงานกับลิเวอร์พูล ได้ฝึกซ้อม ได้ทำความคุ้นเคยทำความรู้จักกับยอดนักเตะอย่างราฮีม สเตอร์ลิง เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ และรวมไปถึงเคอร์ติส โจนส์ก็เป็นกลุ่มในนั้นที่เคยร่วมงานกับสตีฟ คูเปอร์มาแล้ว รวมถึงพอทำผลงานได้ดี เป็นที่ยอมรับนะครับ ชื่อของสตีฟ คูเปอร์ก็ไปเข้าหูคนในสมาคมฟุตบอลอังกฤษ เป็นช่วงเวลาที่สมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า เอฟ เอ เนี่ยต้องการและมีความพยายามในการสร้างรากฐานเยาวชนพอดีเลยครับ ช่วงนั้นสมาคมเห็นแววคูเปอร์และมีการว่าจ้างคูเปอร์ให้เข้ามาทำทีมชาติชุดเยาวชน ในปี สองพันสิบสี่ คุมทีมรุ่นอายุไม่เกิน สิบหกถึงสิบเจ็ด ปีครับ ซึ่งรุ่นนั้นเนี่ยก็มีดาวดังพรีเมียร์ลีกในวันนี้อยู่เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเจดอนซานโช ฟิลโฟเดน เอมิลสมิธโร คาร่ามัสันโอดอย และอีกหลายๆคน เป็นไงครับ ไม่ธรรมดาใช่ไหมครับ สมาคมฟุตบอลอังกฤษเห็นแวว แล้วก็มีการว่าจ้างสตีฟ คูเปอร์ให้ไปทำทีมชุดเยาวชน แล้วเขาสามารถพาทีมเด็กชุดดังกล่าวนะครับ ก้าวเข้าสู่การเป็นแชมป์โลก ยู สิบเจ็ด ในปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ธรรมดาไหมล่ะฮะ อังกฤษคว้าแชมป์โลกชุด ยู สิบเจ็ด ในปี สองพันสิบเจ็ด ภายใต้การคุมทีมของสตีฟ คูเปอร์ และในวันนั้นเนี่ยชื่อของเขาก็เริ่มที่เป็นที่ยอมรับในวงกว้างนะครับสำหรับในวงการฟุตบอลอังกฤษเลย เรื่องราวของคูเปอร์นั้นได้รับการยกย่องในหมู่คนใน เอฟ เอ หรือว่าสมาคมฟุตบอลอังกฤษเป็นอย่างมากนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของความสำเร็จนะครับที่ทำได้ใน World Cup ยู สิบเจ็ด สองพันสิบเจ็ด เนี่ย แต่เป็นในเชิงวิธีการทำงาน โดยหลักใจความสำคัญในการทำงานของคูเปอร์เนี่ย เขามักจะชอบ ให้นักเตะกับเขาเนี่ยมีความสนิทชิดเชื้อกัน แต่ไม่ได้ถึงกับลามปามกันเลยครับ แต่เป็นเปรียบเสมือนพ่อลูก เขารู้ล่ะเด็กเยาวชนเนี่ยสิ่งที่เด็กเยาวชนต้องการคือคำแนะนำที่ปรึกษาที่ดี รู้เขารู้เรา เขาเข้าหานักเตะก่อนเลย แล้วเขาบอกว่านักเตะกลุ่มนี้ต้องการอะไร นักเตะเหล่านี้ต้องการคำอธิบาย สงสัยอะไรถาม ไม่เข้าใจอะไรถามสตีฟคูเปอร์ตอบได้ เปรียบเสมือนเป็นสุดยอด consult ของเด็กเยาวชนกลุ่มนี้เลย และทำให้เด็กเยาวชนกลุ่มนี้รักศรัทธาเคารพในตัวสตีฟคูเปอร์เป็นอย่างมากนะครับ และเขาก็เอาวิธีนี้ครับคอยมาจัดการบริหารในเวลาที่เขาต้องมาทำงานร่วมกับเด็กเยาวชน เด็กหนุ่มไฟแรงที่ยังต้องการคำแนะนำและที่ปรึกษา ในขณะเดียวกันครับสตีฟคูเปอร์ก็เป็นที่ยอมรับในแวดวงในวงการกุนซืออาชีพด้วยกัน หลายต่อหลายคนเนี่ยบอกเลยนะครับว่าสตีฟคูเปอร์เป็นกุนซือที่มีความทุ่มเทเป็นอย่างมาก ในแง่ของความกระหายในแง่ของความกระตือรือร้น ในแง่ของความมุ่งมั่น ในแง่ของพลังงานความกระฉับกระเฉงของเขา เขาทำมันตั้งแต่ในช่วงการซ้อม และจุดเด่นของสตีฟคูเปอร์เนี่ยมันไม่ใช่แค่ในเรื่องของการทำงานในช่วงการซ้อมนะครับ เขายังมีการปรับวิธีการทำงานให้เข้ากับนักเตะที่เขามีอยู่ในมือณขณะนั้น แล้วมองว่านักเตะที่เขามีอยู่ในมือเนี่ยทีมชุดนี้จุดเด่นจุดด้อยจุดแข็งจุดอ่อนคืออะไร ต้องเล่นแบบไหน ใช้ระบบอะไรแท็กติกยังไง ในการที่จะทำให้ทีมทีมนี้เนี่ยไปถึงจุดเป้าหมายให้ได้ อย่างครั้งหนึ่งครับ ที่เขาเคยไปคุมสวอนซีหงส์ขาวสวอนซีทีมจากเวลส์เนี่ยไอตอนนั้นเนี่ยแฟนบอลสวอนซีโอ้โห คิดเลยว่าโค้ชทุกคนที่เข้ามาคุมทีมสวอนซีมันต้องเล่นแบบสวอนเซโลนาจำกันได้ไหมครับ ในยุคของเบรนท์โรเจอร์ต้องเล่น play สวยๆ ต่อบอลฉึบฉับแม่นยำนู่นนี่นั่น แต่สตีฟคูเปอร์ไม่ได้คิดแบบนั้น เพราะว่าขุมกำลังมันไม่ได้เอื้อคุณภาพให้สวอนซีเล่นกันแบบนั้น เขาก็เลยเล่นแบบไม่เชิงน่าเบื่อ แต่ไม่ได้รุกจ๋าก็ไม่ได้รับจนเกินไป ดูความเหมาะสม ดูมีความยืดหยุ่น และมีความหลากหลาย ไม่ได้เล่นเกมบุกเต็มที่เหมือนในยุคของโรเจอร์ รวมถึงไมเคิลราวดรูปที่แฟนบอลสวอนซีจำกันติดตาติดสมองเนี่ย แต่สตีฟคูเปอร์เล่นแบบประคองตัวระมัดระวังเน้นผลลัพธ์เขาว่า สุดท้ายเขาก็ทำสวอนซีได้ติดเพลย์ออฟได้ไปถึงแบบ top six ได้หลาย ๆ ซีซั่นครับ ในตอนที่เขาอยู่อ่ะ แล้วด้วยเม็ดเงินเท่าไหร่ครับในการเสริมทัพในแต่ละซัมเมอร์ เม็ดเงินนี่ไม่ถึง ห้า ล้านปอนด์นะครับ คุณลองคิดดูครับ ไม่ถึง ห้า ล้านปอนด์แต่ทำทีมที่ดู no name ไม่มีอะไรให้กลายเป็นมีอะไร ให้กลายเป็นทีมสวอนซีที่ดูมีประสิทธิภาพ ผลงานของเขาเข้าตามากในช่วงฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ คูเปอร์มีเงินเสริมทัพเพียงแค่ หนึ่ง ล้านปอนด์นะครับ หนึ่ง ล้านปอนด์ โดยต้องเน้นในเรื่องของดาวรุ่ง ดึงขึ้นมาช่วยทีมชุดใหญ่ไปเน้นตัวยืมตัว สุดท้ายเกมรับเป็นหัวใจหลักของทีมเสียประตูน้อยครับ แล้วก็พาทีมติดอันดับที่ สี่ ติดเพลย์ออฟซะงั้น แล้วขยับมาคุมทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์ แล้วก็ปลุกเจ้าป่า ให้ขึ้นมาสูดอากาศบริสุทธิ์หายใจที่พรีเมียร์ลีกครับ ทั้งที่ในรอบ สิบหก ปี ยี่สิบ ปีก่อนหน้านั้นเนี่ย เจ้าป่าเปลี่ยนโค้ชโคตรเปลืองครับ เปลี่ยนโค้ชไปมากถึง สิบเก้า คน ความผิดพลาดส่วนใหญ่นะครับ คือการทุ่มค่าตัวให้นักเตะบางคนมากเกินไป การทุ่มค่าเหนื่อยจนนักเตะไม่สามารถที่จะ ยึดคำว่า passion ได้ ไม่ได้ทุ่มเทให้กับสโมสรมากพอ สิ่งเหล่านั้นไม่เกิดขึ้นในยุคของสตีฟคูเปอร์ สตีฟคูเปอร์ใช้ผู้เล่นที่มีใจ ใช้ผู้เล่นตั้งใจ ใช้ผู้เล่นที่มุ่งมั่น และสุดท้ายแล้วสตีฟคูเปอร์ก็นำพานอตติงแฮมฟอเรสต์ขึ้นสู่ลีกสูงสุด เป็นฮีโร่ของแฟนบอลเจ้าป่าเลยครับ แม้ว่า ในท้ายที่สุดต้องมีการจากลากันไป และในวันนี้ สตีฟคูเปอร์จะได้เข้ามาคุมทีมเลสเตอร์ซิตี้แต่ผมบอกเลยว่าด้วยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นของเลสเตอร์ซิตี้ในวันนี้นะครับ ด้วยมีข้อจำกัดอะไรหลาย ๆ อย่าง สถานะทางการเงินก็ไม่มั่นคง อาจจะมีเงินเสริมทัพก็ไม่มากมายนะครับ บางทีอาจจะต้องใช้ตัวผู้เล่นที่มี จนกว่าทุกอย่างจะคลี่คลายสตีฟคูเปอร์เนี่ยแหละครับเหมาะสมที่สุด เพราะว่าเขาเอง สามารถคุมทีมที่มีข้อจำกัด สามารถคุมทีมที่มีอยู่เพียงแค่หยิบมือให้กลายเป็นทีมฟุตบอลที่ดีได้ ดังนั้นอย่าเพิ่งไปปรามาสอย่าเพิ่งไปด้อยค่าหรือว่า ดูถูกดูแคลนความสามารถของสตีฟคูเปอร์นะครับ จับตาการทำงานของสตีฟคูเปอร์ให้ดี และผมเชื่อว่าเขาจะทำผลงานได้ดีกับทางเลสเตอร์ซิตี้นะครับ คุณเลือกถูกคนแล้วกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ฟังกันจบลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ส่งคอมเมนต์ ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จารย์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel นะฮะ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it.